สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการแก้สมการฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับเลขยกกำลัง ยกตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับสองกำลังสอง ดูที่ฐาน ถ้าฐานมันเท่ากัน แสดงว่ากำลังต้องเท่ากัน จึงสรุปได้ว่า x บวกหนึ่งเท่ากับสอง x จึงมีค่าเท่ากับหนึ่ง หรือสองยกกำลังสี่เท่ากับ x ยกกำลังสี่ นักเรียนพิจารณาดูกำลังเท่ากันแล้วมีค่าเท่ากัน แสดงว่าฐานต้องเท่ากัน จึงสรุปว่า x มีค่าเท่ากับสอง การแก้สมการฟังก์ชัน exponential มีหลายรูปแบบ ทีนี้รูปแบบต่อไปครูจะยกตัวอย่างเช่น ให้แก้สมการ สอง ยกกำลัง สอง x ลบ สอง ยกกำลัง x ลบ สิบสอง มีค่าเท่ากับศูนย์ตรงนี้เราต้องแยกตัวประกอบ โดยที่ฐานมันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเรียนมา มันจะกลายเป็นฐานสอง สอง ยกกำลัง สอง x ลบ สอง กำลัง x ลบ สิบสอง เท่ากับศูนย์ ถ้าจะแก้ให้สะดวก นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนฐานให้เป็นตัวแปรที่เราสามารถมองเห็นภาพได้ อย่างเช่น ให้ สอง ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ m สอง ยกกำลัง สอง x ก็เท่ากับ m กำลังสอง จึงเปลี่ยนรูปได้เป็น m กำลังสองลบ m ลบ สิบสอง เท่ากับศูนย์ แล้วเราแยกตัวประกอบได้เป็น m ลบ สี่ คูณกับ m บวก สาม มีค่าเท่ากับศูนย์ จากตรงนี้จะได้ m ลบ สี่ เท่ากับศูนย์ หรือ m บวก สาม เท่ากับศูนย์ m มีค่าเท่ากับสี่ หรือ m เท่ากับลบสาม m คือ สอง ยกกำลัง x สอง กำลัง x เท่ากับสี่ หรือ สอง กำลัง x เท่ากับลบสาม แต่ตรงนี้สรุปว่าเป็นเท็จ เพราะไม่สอดคล้องกับบทนิยาม ฟังก์ชัน exponential บอกว่า r cos r บวก ยกกำลังแล้วจะได้จำนวนจริงบวกเสมอ แต่นี้เป็นจำนวนจริงลบ จึงใช้ไม่ได้เป็นเท็จ มาพิจารณาสอง ยกกำลัง x เท่ากับสี่ เปลี่ยนสี่ให้เป็นเลขฐานสอง สอง กำลัง x เท่ากับสอง จึงสรุปว่า x มีค่าเท่ากับสอง ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไป สอง ยกกำลัง สอง x บวกสอง ลบเก้า คูณสองกำลัง x บวกสอง เท่ากับศูนย์ เราต้องพิจารณาทีละจำนวนอย่างพจน์แรก สอง ยกกำลัง สอง x บวกสอง หมายความว่า สอง ยกกำลังสอง คูณกับ สอง ยกกำลัง สอง x ลบเก้า คูณสองกำลัง x บวกสอง เท่ากับศูนย์ สอง กำลังสอง มีค่าเป็นสี่ ก็เป็นสี่ คูณกับสอง ยกกำลัง สอง x ลบเก้าคูณสองกำลัง x บวกสองเท่ากับศูนย์ เรานับดูหนึ่ง สอง สามมีสามพจน์ก็เป็นการแยกตัวประกอบ แต่การแยกตัวประกอบตรงนี้เป็นเลขฐานสอง ถ้าเราไม่แยกเลยเราจะเปลี่ยนให้เป็นเลขตัวตัวแปรพื้นฐานที่เราเคยผ่านมา อย่างสองยกกำลัง x มีค่าเป็น m สองยกกำลัง สอง x ก็เท่ากับ m กำลังสองนำมาเขียนเป็นสมการจะได้ สี่ เอ็ม กำลังสองลบ เก้า เอ็ม บวกสองเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบเป็นสองเล็บคูณกัน เราจะได้เป็น สี่ เอ็ม คูณ m พจน์หน้า สี่ เอ็ม กำลังสองแยกสองก็แยกเป็นหนึ่งคูณสองบวกก็เป็นลบคูณลบ สี่ เอ็ม กำลังสอง ลบหนึ่งลบแปดรวมเป็นลบ เก้า เอ็ม ลบหนึ่งคูณลบสองได้บวกสองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ m มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่และสอง m คือสองกำลัง x ก็จะเท่ากับสองกำลังลบสองกับสองกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับลบสองและหนึ่ง จะได้คำตอบ ตรงนี้ค่าออกมาเป็นจำนวนบวกแสดงว่าหาค่าตัวแปรได้ทั้งสองค่า ฟังก์ชัน exponential นอกจากการแก้สมการแล้วเราสามารถนำมาแก้อสมการ โดยดูที่ฐาน ถ้าฐานมากกว่าหนึ่งจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าฐานอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งจะเป็นฟังก์ชันลด อย่างเช่น สองยกกำลัง x บวกหนึ่ง มากกว่าแปดเพราะนั้นต้องดูสองยกกำลัง x บวกหนึ่งมากกว่าสองยกกำลังสามก็สรุปได้ว่า x บวกหนึ่งมากกว่าสามเพราะดูที่ฐานฐานสอง สองมากกว่าหนึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่มเครื่องหมายยังเหมือนเดิม จึงสรุปได้ว่า x มีค่ามากกว่าสอง นำมาตอบถ้าแสดงบนเส้นจำนวน จำนวนใดๆก็ได้ที่มีค่ามากกว่าสอง นำมาเขียนเป็นเซตคำตอบ เซตคำตอบก็คือ จำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าสอง หรือ เซตของ x โดยที่ x มากกว่าสอง ตัวอย่างต่อไป ถ้าฐานเป็นฟังก์ชันลดอย่างเช่นเศษหนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง สอง x บวก สาม มีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังเจ็ด ฟังก์ชันลดกำลังยิ่งมากค่ายิ่งลดลง จึงสรุปได้ว่า สอง x บวก สาม มีค่ามากกว่าเจ็ดเราหาค่า x จะได้เจ็ดลบสามหารด้วยสอง x ก็มีค่ามากกว่าสอง ก็สรุปได้ว่าเซตคำตอบ คือ จำนวนทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่าสอง หรือ เซตของ x โดยที่ x มากกว่าสอง นักเรียนในการแก้สมการของฟังก์ชัน exponential ก็ให้ดูที่ฐาน พยายามทำฐานให้เท่ากัน ถ้าเป็นการแก้สมการมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับถ้าฐานเท่ากันกำลังเท่ากัน ถ้ากำลังเท่ากันสรุปว่าฐานเท่ากันแต่ถ้าเป็นการแก้อสมการเราก็ต้องดูที่ฐานถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเครื่องหมายยังเหมือนเดิม คือมีฐานที่มากกว่าหนึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่มถ้าอสมการตรงนั้นมีเครื่องหมายเป็นมาก กำลังก็มาก แต่ถ้า อสมการตรงนั้นมีฐานเป็นฟังก์ชันลด กำลัง มากค่าจะน้อย ถ้ากำลังน้อยค่าจะมาก อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ฐานเป็นฟังก์ชันลดยกกำลังแล้วค่าน้อยแสดงว่ากำลังมาก เราก็ดำเนินการแก้อสมการมาจะได้คำตอบตามที่เราต้องการอีกตัวอย่างเช่นเศษสองส่วนสามยกกำลัง x ลบสองมากกว่าเศษเก้าส่วนสี่ นักเรียนดูฐานฐานยังไม่เท่ากันเราต้องทำฐานให้เท่ากันเศษสองส่วนสามยกกำลัง x ลบสองมากกว่า เก้าส่วนสี่ เปลี่ยนฐานก็กลายเป็นเศษสามส่วนสองยกกำลังสองฐานไม่เท่ากันเราต้องทำฐานให้เท่ากันเราจะทำฐานซ้ายให้เท่ากับขวาหรือฐานขวาให้เท่ากับซ้ายก็ได้ในที่นี้ครูจะทำฐาน ทางขวาให้เท่ากับทางซ้าย มันก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนสามที่ยกกำลังลบสอง ต่อมาเรามาพิจารณา ตรงนี้เป็นฟังก์ชันลด ตรงนี้เป็นฟังก์ชันลดก็จะสรุปได้ว่า x ลบสองมีค่าน้อยกว่าลบสอง เมื่อเราหาค่า x ก็สรุปได้ว่าลบสองบวกสอง x เป็นอะไรก็ได้ที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ มีค่าน้อยกว่าศูนย์จะทำให้ค่าของมันเป็นจริงตามอสมการที่ให้มา เซตคำตอบคือลบ infinity ถึงศูนย์เรื่องต่อไปฟังก์ชันลอการิทึมฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยเป็น inverse ของฟังก์ชัน exponential เราเรียนมาแล้วในคุณสมบัติของฟังก์ชันลอการิทึมทีนี้เราจะมาทบทวนในการหาค่าอย่างครูยกตัวอย่างเช่น log เอ่อ log เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฐานสอง เราจะหาค่าล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฐานสอง เราก็ดูเหมือนเดิมดูฐานเป็นหลักฐานสองต้องเปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดให้เป็นเลขฐานสอง ก็จะได้ว่า ล็อกสอง สองที่ยกกำลังเจ็ดจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฐานสอง เราก็ใช้คุณสมบัติของฟังก์ชันล็อกบอกว่า ล็อก m ยกกำลัง x ฐาน a ตบกำลังลงมาเจ็ดก็กลายเป็นเจ็ดล็อกสองฐานสองล็อกเดียวกันฐานเดียวกันมีค่าเป็นหนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งจึงมีค่าเท่ากับเจ็ด ในการหาค่าล็อก ทำนองเดียวกัน ถ้า เป็นล็อก ผลคูณอย่างเช่นล็อกสองฐานสอง บวกกับล็อก สี่ฐานสอง การบวก ล็อก m ฐาน a บวกล็อก n ฐาน a เท่ากับล็อก m คูณ n ฐาน a มันก็จะเป็นล็อกของสองคูณสี่ฐานสอง ก็เท่ากับล็อก แปดฐานสอง สองเปลี่ยนเป็นฐานแปดเปลี่ยนเป็นฐานสอง ก็เป็นสองยกกำลังสามฐานสองตบสามลงมา สามล็อกสองฐานสองก็มีค่าเท่ากับสามคูณหนึ่งได้สาม อันนี้เป็นการนำคุณสมบัติของล็อกมาใช้ในการหาค่า ซึ่งเราเรียนมาแล้วเราจะนำเรื่องของฟังก์ชันล็อกมาแก้สมการ อย่างกูยกตัวอย่างเช่น ล็อก สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ อันนี้หาค่าโดยใช้การ ปลดฐาน อันนี้ล็อกไม่มีฐานคือล็อกฐานสิบ ปลดฐานสิบจะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดเท่ากับสิบยกกำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์มีค่าเป็นเลขหนึ่งหาค่า x จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งลบเจ็ดส่วนสอง หนึ่งลบเจ็ดส่วนสอง x มีค่าเท่ากับ ลบสามทีนี้เวลาหาค่า x ได้ต้องไปแทนค่าในล็อกในโจทย์ที่ให้มาด้วย ว่าใช้ได้ไหม เรานำลบสามไปแทนค่า x สองคูณลบสามได้ลบหกลบหกบวกเจ็ดได้หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่งแสดงว่าหาค่าล็อกได้ล็อกหนึ่งฐานสิบมีค่าเป็นศูนย์เป็นจริงดังนั้นคำตอบที่เราหาได้ถูกต้องคือ x เท่ากับลบสาม ถ้าสมมุติว่า มีฐานหลายๆฐานอย่าง ล็อกรูทสาม ล็อกห้า แล้วก็เป็น x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อย่างนี้เราจะปลดทีละฐานปลดอันดับหนึ่งปลดล็อกฐานรูทสามมาก่อน มันก็จะเหลือล็อก x บวกหนึ่งฐานห้าเท่ากับรูทสามยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อมาปลดล็อกฐานห้าก็จะเหลือ x บวกหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังหนึ่งมีค่าเป็นห้าหา x x ก็มีค่าเท่ากับห้าลบหนึ่ง x มีค่าเท่ากับสี่ได้คำตอบทุกครั้งต้องนำไปตรวจคำตอบ ในโจทย์อย่างอันนี้เป็นเลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าเป็นจำนวนจริงบวกหาค่าล็อกได้ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับสี่นอกจากนี้เราจะแก้สมการของล็อกฐานธรรมชาติล็อกฐานธรรมชาติก็คือล็อกฐาน e แต่เวลาเราเขียนเราใช้ ln ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมคือปลดล็อกฐาน e ตรงนี้จะเหลือ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ e ยกกำลังศูนย์ e มีค่าประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ดแปด จำนวนใดๆที่เป็นจำนวนจริงยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอตรงนี้เราก็หาค่า x ได้เท่ากับหนึ่งบวกสิบเอ็ดส่วนสาม เพราะนั้น x ก็มีค่าเท่ากับสี่ เราก็ตรวจคำตอบ นำสี่ไปแทนค่า x สี่ สาม สิบสอง สิบสองลบสิบเอ็ดเหลือหนึ่งเป็นจำนวนจริงบวกเพราะนั้นหาค่าล็อกได้คำตอบคือ x เท่ากับสี่ในการหาค่าล็อก จากที่เราเรียนมาจึงสรุปว่าในการหาค่าล็อกนักเรียนจะต้องจำคุณสมบัติในการหาล็อกให้ได้คุณสมบัติเราเรียนไปแล้ว การหาค่าล็อกหรือการแก้สมการล็อกทุกครั้งต้องนำคุณสมบัติเหล่านั้นมาใช้ในการหาค่าและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันล็อกเนี่ย เป็นฟังก์ชัน r บวก cos r หมายความว่าจำนวนจริงบวกเท่านั้นที่เราจะหาค่าล็อกได้ ถ้าจำนวนติดลบ คำตอบนั้นจะกลายเป็นเท็จเพราะไม่สามารถหาค่าล็อกของจำนวนจริงลบได้